คนนี้ถือเบส ไม่ต้องแล้วครับ วันนี้นักร้องสองคนบนเวทีพอเนาะเขาเล่นอย่างนั้น แต่ว่าเราต้องมีผู้ชายอยู่ข้างบนดีกว่า นะของเราเนาะส่วนผู้หญิง เป็นหางเครื่อง ผู้หญิงเราให้เป็นคนแถวหน้า ถูกต้องคุณอาคมเนี่ยโคตรพูดอะไรถูกหมดเลยนะ ผมให้ผู้หญิงเป็น เป็น lady first ไม่ต้องขนาดนั้นครับ <laughs> เป็น lady first ครับ เพราะฉะนั้น เราก็พร้อมนะสำหรับ การแสดงของ Green Zone ครับ ไม่มีอย่างอื่นเลยครับ ของเราพร้อมที่จะเล่นอย่างเดียวครับ นักร้อง ช่วยกันช่วยกัน คือของเราเนี่ยผู้ชายอยู่ข้างบนครับ
ฮัลโหล test
ผู้ผู้หญิง อยู่ตรงนั้นครับ อ๋อเตรียมละเตรียมเตรียมเพลงแล้วลืมไปบังเอิญร้องไปอีกหนึ่งเพลงแล้วตะกี้เขาเลยปัดเพลงเราไปเพราะนั่นคือข้างบนนี่คือนักร้องนะครับ ข้างบนคือนักร้อง
งะ ข้างล่างอ่ะอาจจะ
อ่าแดนเซอร์ข้างหน้าครับแดนเซอร์ผู้ชายอยู่ด้านหน้าแดนเซอร์ผู้หญิง อยู่อยู่ข้างหน้าครับ <laughs> ยังครับ